ลงทะเบียน T-Connect ไม่ยากอย่างที่คิด การลงทะเบียนใช้งาน T-Connect ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ซึ่งแอปจะรองรับ Android เวอร์ชัน8 และ iOS เวอร์ชัน11 ขึ้นไป อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปดาวน์โหลด พิมพ์คำว่า T-Connect หรือสแกนผ่านบนคลิปนี้ได้เลยค่ะ มาถึงหน้าหลักให้กดคำว่า สร้างบัญชีผู้ใช้ แล้วเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ให้ครบ จากนั้นให้กดคำว่าถัดไป และกดรับทราบ แล้วรอ SMS OTP เบอร์ที่โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ แล้วกดยืนยันอีกครั้ง จะมาอยู่หน้าแอป T-Connect ค่ะ ตอนต่อไปให้กดที่รูปคนด้านขวาบนสุด แล้วกดไปที่ข้อมูลรถยนต์ กดคำว่าเพิ่มรถยนต์ และเพิ่มรถยนต์ที่เป็นเจ้าของ ให้ใส่ข้อมูลหมายเลขตัวถัง หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้ว ให้กดตกลง เราก็สามารถลงทะเบียนการใช้งาน T-Connect เรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ